สวัสดีค่ะ พบกับแพรและรายการ Food Diary by CP กันอีกแล้วนะคะ และครั้งนี้แพรจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านค่ะ แพรและทีมงานก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะ นั่นคือประมาณ 6 โมงเช้าค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานน่านนครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนแรกที่บอกว่าไปน่านเนี่ย แพรก็แอบเตรียมตัวไม่ถูกเนาะ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าอากาศที่น่านเนี่ยจะร้อนหรือว่าจะหนาว พอเราเอาขาลงจากเครื่องบินปุ๊บ อากาศหนาวมากค่ะ อากาศเย็นสดชื่น สวัสดีค่ะ
คุณแพรสวัสดีค่ะ เพิ่งมาถึงนะคะ
เพิ่งมาถึงเลยค่ะ
จ้า
เพิ่ง landing เลย
ค่ะ
อากาศเย็นมาก
อากาศดีค่ะช่วงนี้ช่วงเช้าเย็นอากาศจะค่อนข้างเย็นค่ะแล้ววันนี้แอมเตรียมรถมาให้ทางนี้เลยนะคะสองคันเรียบร้อย
โอ้โห ซึ่งพี่แอมเนี่ยเขาก็เตรียมรถเช่าสภาพใหม่มากๆเลยมาให้แพรและทีมงานด้วยค่ะ และทริปนี้แพรก็อาสาเป็นโชเฟอร์ขับรถเองด้วย อันนี้คือต้องย้ำชื่อบริษัทอีกทีคือชื่ออะไรนะคะ
ค่ะ หจก.น่านแอทเลิฟคาร์เรนทัลค่ะ
น่านแอทเลิฟ่
ใช ค่ะ
ก็คือว่าถ้าสมมติใครที่มาจังหวัดน่านเนี่ยแล้วอยากจะติดต่อรถเช่าก็คือติดต่อที่น่านแอทเลิฟได้เลย
ได้หมดเลยค่ะสามารถจะขับเองก็ได้หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่แบบว่าไม่สะดวกขับเองกลัวหลงทางกลัวจะต้องงมทางอย่างเงี้ยเราก็มีบริการเช่าพร้อมคนขับให้
อ๋อแล้วคือเรามีรถกี่ประเภทอะคะ
มีหลายไซส์มากเลยค่ะเริ่มตั้งแต่เครื่อง1,200 1,500 1,800ไปจนถึง2,500
อ๋อ
3,000เป็นไซส์ใหญ่ไปเลย7ที่นั่งกระบะค่ะ ค่ะ
แล้วคือราคาก็เริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่700 บาท
700 บาทเลยคือถูกมากๆเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือราคาก็รวมประกันเรียบร้อย700 บาทใช่
อ๋อ แล้วปกติคนมาเที่ยวน่านนี่เขานิยมไปที่ไหนกันบ้างอะคะ
ค่ะ จุดหลักๆเนี่ยก็คือเมืองน่านเนี่ยก็มีไหว้พระเก้าวัดเนาะเมืองน่านก็จะเป็นเมืองวัฒนธรรมมีวัดหลายๆที่เลยค่ะแล้วก็ดอยเสมอดาวที่นี่ก็ขึ้นชื่ออำเภอนาน้อยเขาดินนาน้อยค่ะแล้วก็จะมีที่ขาดไม่ได้ก็คือทางสายเหนือของน่านเลยบ่อเกลือค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่บ่อเกลือนี่คือทีมงานแล้วก็จัดโปรแกรมไว้แล้วด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะค่ะไม่ควรพลาดค่ะตอนกลางคืนเนี่ยอากาศเย็นเลยนะคะ
<laughs> เอาจริงเหรอคะ
ใช่
โอ้โหคือใหม่มาก
ค่ะ ใหม่ใหม่ค่ะรถใหม่
ป้ายแดงเลยเหรอคะ
จ้า ค่ะรถใหม่เลยทั้งสองคันเพื่อรายการ
ค่ะ
Food Diary by CP เลย
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดียินดีค่ะ
ป้ายแดงทั้งคู่เลยล่ะโอ้ยเราเอาคันนี้ดีกว่า
ค่ะ <laughs>
แล้วคือคันนี้ก็คือเป็นดีเซลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะประหยัดน้ำมันมากตัวนี้ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราขับซิ่งขึ้นเขาเลยนะ
ค่ะสบายเลยค่ะค่ะยังไงคุณแพรเที่ยวให้สนุกนะคะแล้วยังไงเราพบกันวันคืนรถจ้ะ
เอาคันนี้เลยนะคะ ได้ ได้ค่ะ
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ระหว่างที่แพรขับรถนะคะ แพรก็มองวิวข้างๆซึ่งเต็มไปด้วยธรรมชาติและถนนในจังหวัดน่านเนี่ยก็สวยงามมากๆค่ะ ครั้งแรกค่ะยังไม่เคยมาน่านเลย เขาบอกว่าน่านเป็นจังหวัดที่สวยอากาศดีแล้วก็ เป็นจังหวัดที่รวบรวมเกี่ยวกับวัฒนธรรม ทางภาคเหนือไว้เยอะมาก นี่แล้วก็มาน่านครั้งนี้นะคะแพรจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็ว่าได้เลยเดี๋ยววันแรกเนี่ยเราจะไปบ่อเกลือตามที่คุณนำเขาแนะนำเลยค่ะเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟ The View at กิ่วม่วงนะคะซึ่งเป็นทางผ่านก่อนที่เราจะไปบ่อเกลือค่ะ ซึ่งพอแพรมาถึงที่ร้านกาแฟ The View at กิ่วม่วงนะคะภาพแรกที่เห็นเนี่ยร้านกาแฟเขาแต่งเป็นในสไตล์กระท่อมค่ะซึ่งแพรไม่คิดว่าเขาจะแต่งเป็นในสไตล์นี้เรานึกว่าเป็นร้านกาแฟสไตล์ loft หรือว่า modern แต่พอเรามาเห็นร้านกาแฟของจริงแล้วเนี่ยมันสวยงามแล้วก็เข้ากับธรรมชาติรอบข้างมากๆเลยค่ะซึ่งจุดเด่นของร้านกาแฟร้านนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นวิว360องศาเลยค่ะ โหคือวิวสวยมากแล้วเหมือนอยู่แบบว่าบนเขาที่แบบสูงมากๆเลยอะเราเห็นเขาลูกเล็กๆเต็มไปหมดเลยอะ นี่พอเราเดินเข้ามาก็จะมีโซนที่เป็น ของฝากกระเป๋านี่เป็นแก้วทำจากไม้ไผ่ค่ะก็เป็นของฝากกลับไปได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ร้านนี่มีอะไรแนะนำคะ
ถ้าเป็นกาแฟทางร้านจะแนะนำเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งป่าค่ะ
โอ้
ค่ะเพราะว่าผสมกับน้ำผึ้งป่าแท้ๆเลยอะค่ะ
โอเค เหรอคะ
ค่ะ
โอเคงั้นเอาอเมริกาโน่เย็นน้ำผึ้งป่าค่ะ
ค่ะ
พี่หนุ่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านนี้เลยใช่ไหมคะ
เจ้าของร้านค่ะ
แล้วทำไมถึงมาตั้งร้านตรงเนี้ยคะ
เพราะว่าตรงนี้จะเป็น จุดที่ว่าเป็นทางผ่านขึ้นอำเภอบ่อเกลือซึ่งนักท่องเที่ยวจะผ่านทางนี้เป็นจุดแวะพักรถชมวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวเราจะเห็นเป็น
อืม
ดอยภูคา
วิวสวยมากแล้วคือเดินเข้ามาคือแบบด้วยความร้านก็สะดุดตามากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ร้านคือเราจะแต่งเป็นสไตล์แบบพื้นบ้านล้านนาค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นบ้านของชาวบ้านนะคะตรงนี้จะเป็นกิ่วลมเขาเรียกว่าเป็นกิ่วลมแล้วก็จะมีลมพัดผ่านตลอดอะค่ะ
อืม อืม อื
ช่วงหน้าร้อนก็จะมี
ม
ลมพัดตลอดเวลาค่ะ
อืมอ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะอเมริกาโน่น้ำผึ้งป่าค่ะ
พี่นุ้ยเรามานั่งคุยกันไหมคะเราจะได้คุยกันยาว
ได้ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกเป็นกิ่วลมคือมันเป็นที่ที่ลมพัดตลอดเวลาเลยค่ะแล้วลมที่นี่คือจะไม่เหมือนที่กรุงเทพนะมันจะเป็นลมที่แบบเย็นสดชื่นนะคะแล้วถ้านักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวแถวนี้เงี้ยเขาควรจะมาช่วงไหนคะ
ใช่ ช่วงที่วิวที่สวยที่สุดก็จะเป็นช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาว
อืม
เพราะว่าหน้าหนาวก็จะมีทะเลหมอกหน้าฝนก็จะเห็นเป็นป่าเป็นอะไรเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคืออันนี้อย่างที่พี่นุ้ยบอกคือมันจะเป็นน้ำผึ้งป่าใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งป่าก็จะผสมน้ำผึ้งป่าเข้าไปอะค่ะ
แล้วทำไม
มันรสชาติมันก็จะเป็นหอม
แล้วคือนอกจากอเมริกาโน่น้ำผึ้งป่าเนี่ยยังมีเครื่องดื่มอื่นอีกไหมคะ
ถ้าเป็นกาแฟ ชาไทยคาปูชิโน่ ซึ่งรสชาติมันก็จะ ได้กลิ่นชาหอมชาผสมกาแฟค่ะ
ค่ะ โอ้โห ทีมงานเรามาเสิร์ฟเองเลยเหรอคะ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ชาร้อนค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นชาร้อน อันนี้คือชามะลิค่ะ
ชามะลิ ค่ะ
จิบชายามเช้านะ แล้วก็แบบบรรยากาศดีๆ แล้วที่แพรสงสัยมากเลยที่ตอนแพรเข้ามาเดินเข้ามาเลยจะมีผลไม้ให้ทานฟรี
ค่ะปกติเราจะมีผลไม้ท้องถิ่นเอาไว้ บริการให้นักท่องเที่ยวอะค่ะเวลาเพราะว่าเส้นทางเส้นเนี้ยมันจะเป็นคดเคี้ยวมากเลยเป็นเขาอะไรเงี้ยขึ้นเขาลงดอยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็จะแก้เมารถได้ดีสามารถจะเป็น มะหลอดภาษาท้องถิ่นนะคะ
อ๋อที่แพรชิมไปเมื่อกี้ที่มันเปรี้ยวๆฝาดๆเลยอันนี้มาลอง
ค่ะ เป็นผลไม้ท้องถิ่นเขาเรียกมะหลอด
รู้สึกมันแปลกมากเลยอ่ะมันเปรี้ยวไหม ใครบอกหวาน เพราะว่าแบบแพรเนี่ยไม่เคยมาน่านเลยค่ะก็เลยแบบอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวที่มาน่านเนี่ยเขาชอบไปไหนเขาชอบทำอะไรแล้วเขาต้องซื้ออะไรกลับไปเป็นของฝาก
ถ้ามาช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะก็จะมาขึ้นดอยไปนอนบนดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละอำเภออะไรเงี้ยจะอยู่ห่างกันมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
จะต้องขับรถขึ้นเขา
ต้องใช้ ระยะเวลาในการเดินทางนิดนึง
อืม
<laughs> ค่ะ แต่ถ้ามาก็คือไม่เสียเที่ยวคือเส้นทางแต่ละเส้นมันก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอะค่ะสวยงามด้วยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะมีดอยมีเขามีธรรมชาติให้ดูให้ชมวิวตลอดทางอะค่ะ
โอ้แต่ความจริงนี่คือแค่เรามาน่านมานั่งชมบรรยากาศคือแค่นี้ก็อิ่มมากแล้วนะสำหรับแพรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไส้กรอกค็อกเทลไก่ตรา BKP หนังกรุบกรอบหอมกลิ่นร่มควัน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเห็ด BKP ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวัน
พอถึงมื้อกลางวันนะคะ ทีมงานเขาก็บอกแพรว่าเขาเนี่ยจะพาแพรไปกินก๋วยเตี๋ยวขาลอยค่ะ คือตอนแรกที่ขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยแพรก็เอะใจเอ๊ะทีมงานพาแพรหลงหรือเปล่า พาเข้ามาในเส้นทางชุมชนเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็มาเจอกับพี่การซึ่งเป็นพี่ในชุมชนนั้นเขาก็พาเราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ค่ะ โอ้ยนี่เลย นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวขาลอยตูบพอเพียงค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวขาลอยตูบพอเพียง ซึ่งเขามี 2 ร้านค่ะ ในช่วงหน้าหนาวหรือว่าในช่วงเทศกาลที่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเยอะเนี่ย ร้านเขาจะอยู่บนดอยค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของร้านนี้นะคะ คือการที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็ห้อยขาชมวิวค่ะ แต่เพราะว่าเรามาในช่วงฤดูร้อนค่ะ เขาก็เลยย้ายร้านมาอยู่ในชุมชนค่ะ เพื่อที่จะให้คนในชุมชนเนี่ยกินได้แล้วก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
ทำไมถึงเป็นตูบพอเพียงอะคะ
ก็ลักษณะของกระต๊อบตรงนี้ค่ะมันทางเหนือเขาเรียกว่าตูบ
อ๋อ
ตรงเพลิงที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้คือเขาเรียกว่าตูบค่ะ
พอเข้ามาถึงที่ร้านปุ๊บเนี่ย คือเอาจริงๆนะ ส่วนตัวแพรดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว มีความเป็นบ้าน มีความเป็นเหมือนว่าเราทำอาหารแล้วก็มีเพื่อนบ้านมานั่งกินด้วยกันนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ชามนี้ของลูกค้าก่อนเนาะ
โอ้ชามนี้อะคะเอาของคนอื่นไม่ใช่ของเรา
<laughs>
มาค่ะ เดี๋ยวขออาสาเป็นเด็กเสิร์ฟวันหนึ่ง
อ๋อ นี่ค่ะขอบคุณค่ะใช่ค่ะ
โต๊ะนั้นใช่ไหมคะ
เสื้อเหลืองเลยค่ะ
หอมจังเลย เส้นเล็กต้มยำได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากินที่นี่ประจำเลยปะคะ
เจ้ามากินประจำ
อ๋อเหรอทำไมถึงชอบมากินที่เนี่ยคะ
อร่อยค่ะ
อร่อย ที่มาประจำเนี่ยต้องสั่งนี่เลยปะคะ เล็กต้มยำเลยปะคะ
ค่ะ
อันนี้ของน้อง
ของน้องผู้ชายค่ะ
เส้นเล็กน้ำใสค่ะของน้อง มาแล้วลูก นี่ค่ะขอบคุณครับ กินให้อร่อยนะคะ
น้องแพรอยากทานอะไรคะวันนี้
แค่ โหเมื่อกี้เห็นคุณพี่เขาทานอะไรนะเส้นเล็กต้มยำ
เป็นต้มยำค่ะ อยากลองไหมเอาไหมสักชามนะคะ
เอาค่ะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ จัดไปค่ะ
และเมนูที่ลูกค้าทุกคนมาร้านนี้จะต้องสั่งเลยนะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ ซึ่งแพรเนี่ยไปเห็นพี่เจ้าของร้านเขาทำชามต่อชามเลยนะคะ ใช้ทั้งลูกชิ้น หมูเปื่อย หมูเด้ง
พอน้ำหมูหมักน้ำอะไรที่มันลงไปในน้ำซุปมันก็จะเข้มข้นแล้วก็จะหวานไปเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งเคี่ยวยิ่งหวานหมูค่ะ เราจะไม่เน้นสารปรุงแต่งเยอะ
ส่วนรสชาติเนี่ยคือเข้มข้นมากๆ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีสูตรลับเฉพาะตัวของเขา คือทำยังไงก็ได้ให้มันอร่อยที่สุด
อันนี้ก็เหมือนราดคาราเมลลงไปนะคะ
โอ้โห หิวเลยอ่ะ โอ้
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วโอ้น่ากินมากๆเลยอะ หอมหอมมากเลยค่ะหอมกลิ่นมะนาว โอ้โหน่ากินมาก คือกลมกล่อมกำลังพอดีเลยอ่ะทั้งแบบ หวานนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็มะนาวเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นแบบเปรี้ยวจากมะนาวจริงๆเลยค่ะอุ๊ยอร่อยเลยไม่ต้องปรุงเลยจริงๆ แล้วนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะคะเรายังมียำปูม้าค่ะแหมเราก็เลยเรียกทีมงานมากิน พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
<laughs> ดูพร้อมมาแพงอีก
มีใครรับเคปไหมคะเอาค่ะ
เอาค่ะ
โอเคค่ะจัดไป
เอามา เป็นยังไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
แซ่บอีหลีค่ะยำปูม้าที่เนี่ยเขาจะพิเศษ กว่าที่อื่นนิดนึงเพราะว่าเขาใส่น้ำปลาร้าไปด้วย
อืม
ผสมกับน้ำยำของเขาทำให้ มีความแซ่บม่วนขึ้นมาค่ะ
เห็นพี่ป๊อปกินมีความสุขแพ้ก็มีความสุข
อืม
แล้วนี้แพรก็มีเครื่องดื่มสูตรน้ำลำไยตา BKP ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวันมามอบให้ค่ะ
สมาร์ทมิลอาหารมังสวิรัติพร้อมทาน
หลังจากอิ่มท้องแล้วนะคะเราก็เดินทางต่อไปที่บ่อเกลือค่ะถนนเนี่ยถึงแม้อาจจะคดเคี้ยวไปตามลักษณะของเขานะคะแต่ว่าวิวรอบข้างแล้วก็ถนนเนี่ยดีมากๆค่ะ และก็มาถึงที่พักของเราค่ะนั่นก็คือบ่อเกลือวิวรีสอร์ทค่ะที่พักที่นี่เนี่ยมีความกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลยค่ะ และแพรก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับดรทวนค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่และก็เป็นคนที่พัฒนาพื้นที่แห่งนี้ด้วยค่ะ โห คือบรรยากาศที่นี่คือมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นนะคะ
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อันนี้คือเดือนมีนานะครับ
ใช่ทำไมอากาศเย็นได้ขนาดเนี้ยคะ
ที่บ่อเกลือเนี่ยอุณหภูมิเขาบอกว่านอนห่มผ้าทั้งปีนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในหุบเขาครับ
อ๋อมันก็คือเป็นเขาโอบล้อมรอบเนาะมันก็เลยจะแบบเย็นนิดนึง
ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วคือความสำคัญของบ่อเกลือนี่คืออะไรอะคะ อย่างแพรเนี่ยแพรไม่รู้จักเลยว่าแบบบ่อเกลือคืออะไร
หลักๆแล้วก็คือมีการทำเกลือแบบโบราณนะ เกลือที่เป็นบ่อเกลือแล้วก็ตักน้ำเกลือขึ้นมาก็มีการต้ม
อืม
การเคี่ยวน้ำเกลือก็เอามาเป็น ปรุงอาหารพวกหมักดองอย่างเงี้ย
อืม แล้วคือบ่อเกลือนี่คือมีมานานหรือยังคะ
สมัยก่อนถ้าทางเหนือของสยามนี่นะ
ค่ะ
แหล่งที่เป็นเกลือสำคัญก็อยู่ที่อำเภอบ่อเกลือนี่แหละ
อ๋อ
เขาถึงเรียกว่าที่นี่ว่าเมืองบ่อก็คือเมืองที่มีบ่อเกลือเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ อ
ฉะนั้นมันืก็กลายเป็นยุทธปัจจัยในการต่อรองหรือการค้าการสงครามอย่างเงี้ย
ม ค่ะ
ก็จะใช้เกลือจากอำเภอบ่อเกลือเนี่ย
อืม
เอาไปครับ
แล้วเมื่อกี้แพรแอบไปอ่านประวัติของด็อกเตอร์ค่ะ
ครับ
เป็นคนที่พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับน้องแพรพี่ทวนอ่ะเป็นคนที่นี่เลย
อ๋อ เป็นคนที่นี่เลยเกิดที่นี่
คนที่นี่เลย เกิดที่นี่
ค่ะ
ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่จบม.3
อ่า
ก็ไปทำงานก่อสร้างเหมือนทุกคนเนี่ยครับ
ค่ะ
พี่ทวนกลับมาที่เนี่ยได้ประมาณ15-16 ปี
อืม
ก็คืออยากจะกลับมาพัฒนาที่เนี่ย
อ
แต่พอกลับืมาว่าเอ๊ะเราจะเริ่มยังไงก็
ม อืม
ลองทำบ้านพักทีละหลังทีละหลัง
อ๋อ คือเราเริ่มแรกคือการทำ
เริ่มแรกนี่มีหลังเดียวครับ
อ๋อมีหลังเดียว
เป็นเพื่อนที่เป็นต่างชาติบอกว่า เอ้ยบ่อเกลือเนี่ยมันสงบมากเลย
อืมอืม
มันสวยอ่ะอากาศมันดีเพื่อนคนต่อมาก็เฮ้ยจะปลูกอีกหลังหนึ่ง
อืม
มันก็เริ่มเกิดว่าแล้วจะหาอาหารเนี่ยมาเลี้ยงเขายังไง
ค่อยๆขยาย ค่ะ
ก็เริ่มศึกษาเฮ้ยอาหารที่เสิร์ฟโรงแรมเนี่ยมันต้องมีมันฝรั่งใช่ไหม
อ่า
มีผักสลัด green oak red oak แครอทอย่างเงี้ยซึ่งอำเภอบ่อเกลือมันไม่มีผัก
ไม่มี
ต่างประเทศอย่างนั้น
ค่ะ
ก็เริ่มมาศึกษาว่าเอ๊ะเราจะปลูกได้ไหม
อื
ก็เริ่มเป็นแปลงเล็กๆในตัวของรีสอร์ทเนี่ย
ม อ๋อ
ลองทดลองปลูก
อ๋อ ที่เราเห็นนี่คือเป็นแปลงผักหมดเลยเหรอคะ
ใช่ สมัยก่อนนี่คือเป็นแปลงสาธิตทั้งหมดเลยก็เริ่มเอาเมล็ดพันธุ์เอามาจากต่างประเทศบ้างโครงการหลวงบ้าง
ค่ะ
แล้วเริ่มทำปุ๋ยขึ้นมา
อืม
แล้วก็ปลูกให้ชาวบ้านดูว่าผักน่ะมันโตได้นะที่เนี่ย
อืม ทีนี้มันก็เลยลดค่าใช้จ่ายเรื่องการขนส่งด้วยเนาะ
ลดค่าใช้จ่าย
แล้วก็ได้ความแบบสดใหม่ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือหือ
ครับ หลังจากนั้นพอปลูกเสร็จได้ผลแล้ว
ค่ะ
ก็ให้ชาวบ้านเนี่ยกลับไปปลูกในบ้านของตัวเอง
อ๋อ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ใช่ ก็จ้างเขามาจ่ายค่าแรงเข้าไปก็สาธิตว่าหยอดเมล็ดยังไงใส่ปุ๋ยยังไงเดี๋ยวนี้ก็คือเขากลับไปบ้านไปดูแลครอบครัวมีสวนผักข้างๆบ้าน
ค่ะ อืมอืม
แล้วหิ้วผักมาขายให้เราอย่างเงี้ยคือเราปลูกเองอ่ะ มันเล็กมาก
อ่าอ่า
<laughs> แต่ชาวบ้านเขาปลูกว่าทำไมมันมาแบบใจอันเลยแบบโอ้โหอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเวลาที่เขาอยู่กับบ้านนาน
อ่าดูแล
มีขี้วัวดูแลเต็มที่แล้วก็หิ้วผักมาขายให้เรา
อืม พูดถึงตัวรีสอร์ทหน่อยทำไมถึงออกแบบให้มันเป็นแบบนี้อะคะ
อยากจะใช้วัตถุดิบที่มันสามารถที่จะผลิตในพื้นที่ครับมันช่วยกันทุกคนเลยคนที่ปลูกไม้ไผ่ก็มีรายได้
อืม อืม
คนที่มีพื้นที่ว่างๆปลูกหญ้าคาเอามาทำเป็นหลังคาถนัดงานจักสานทุกอย่างแม้แต่สุ่มไก่ที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อ
มันก็เป็นโคมไฟได้นะอยู่ที่นี่อันนี้คือสุ่มไก่ที่มา
อ๋อ โอ้น่ารัก
ประกบกัน
อ๋อเอามาประกอบกันมันคือสุ่มไก่ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วคนมาที่นี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกับได้เสพกลิ่นอายของชนบทความเป็นน่านความเป็นบ่อเกลือ
อ่าของเขาเป็นน่านอืม แล้วคือรีสอร์ทนี่คือสร้างมานานหรือยังคะ
ปีนี้เข้าปีที่14แล้วครับ
14แล้วเหรอคะ
14 ปีแล้วครับ
โอ้แล้วคือมันมีทั้งหมดกี่แบบกี่สไตล์อะคะ
ตอนนี้บ้านพักของเราเนี่ยจะเป็นหลังๆเลย
ค่ะ
มีระเบียงล้อมรอบ
อ่า
ก็คือพยายามจะไม่เอาตัวบ้านเนี่ยไปอัดกันให้แน่น
อือหือ
จะมีสเปซสำหรับดูวิวหรือว่ามุมพักผ่อนเนี่ยครับ
วันนี้คือต้องบอกว่าแบบพี่โทนนี่คือเชี่ยวชาญ <laughs> หลายเรื่องมากๆเลย แล้วก็รวมถึงเรื่องอาหารด้วยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเรื่องอาหารเดี๋ยวเราติดไว้ก่อน
ครับ
แต่อยาก
จริงๆใช่
ให้เล่าความเป็นมานิดนึงค่ะ
ก็เป็นความถนัดส่วนตัวก็จะเป็นช่างสำรวจ
ค่ะ
ก็ได้ติดไม้ติดมือมา
อือหือ
แล้วที่ว่าได้ด็อกเตอร์เนี่ยเป็น ได้กิตติมศักดิ์
ค่ะ
สาขาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์
อือหือ
ก็คือ มีความคิดสร้างสรรค์เรื่องอาหาร
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นโจทย์ที่ว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้จะจัดการอาหารเรายังไง
ค่ะ อือหือ
ที่ให้มันลงตัวที่สุด
อือหือ
ก็เลยต้องคิดค้นทดลองเอานั้นมาปรุงเอานี้มาปลูก
อืม
สุดท้ายก็ค่อนข้างจะเข้าใจเรื่องของอาหารที่มันมาจากธรรมชาติ
น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก
น่าสนใจไหมครับ ครับ
เรื่อง detail ของอาหารนะคะ
อันนั้นคือตัวถนัดเลยนะ
จริงเหรอคะ
<laughs> ครับ
ใครที่อยากจะหาที่ที่สงบหรือว่ามาพักผ่อนจิตใจก็มาที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะที่บ่อเกลือวิวรีสอร์ท
ครับ ครับ บ่อเกลือวิวรีสอร์ทครับ
อยู่อำเภอ
อำเภอบ่อเกลือครับ
บ่อเกลือเลย
จังหวัดน่านนะครับ
จังหวัดน่านนะคะ
ครับ
และคืนนี้นะคะแพรก็จะพักที่นี่ค่ะซึ่งบรรยากาศเนี่ยเย็นแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยประมาณ 16-17 องศาค่ะกำลังสบายมากๆเลย ติดตามชมว่าสัปดาห์หน้าแพรจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวส่วนไหนของน่านกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่พักสวยๆบ่อเกลือวิวรีสอร์ทและขอบคุณบริษัทรถเช่าน่านแอทเลิฟคาร์เรนทัลค่ะและสุดท้ายขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเดรสล็อตค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ